อ่าเดี๋ยวอยู่ในช่วงท้ายๆกับพวกเราแล้วนะคะ กับเจนนี่แล้วก็น้องโฟนว่าไงลูก นี่น้องฝ้ายนะคะ น้องชายมาหา
โอ้โห
อย่าร้องดังร้องให้เฮ้ย
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่น มาประกวดพร้อมกับน้องโฟน มีลูกไปแล้ว อันนี้ยังไม่มีเมีย
ยังไม่มีเมียเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จับมือค่ะ จับมือ โอเค เอาใหม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงในช่วงท้ายกันสักช่วงนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่มายืนยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราอยู่ด้านหน้าเวทีนะคะ วันนี้อาจจะแบบอาจจะแบบเจอเนื้อคู่แหละ โอเค
น่ารักมากเลย
ได้ค่ะ ก็วันนี้อาจจะแบบมีอะไรติดขัดนิดหน่อยก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเยี่ยมเยียนสิงห์บุรี อย่าออกไปไหนนะเดี๋ยวร้องเพลงต่อ
ร้องเพลงก่อน
นะคะร้องเพลงก่อนนะคะ ใครอยากจะเดินมาถ่ายรูปหรือจับมือ เพลงหลังจากนี้เป็นโอกาสที่ดีเรียนเชิญด้านหน้าได้เลย
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเพลงกันเลยแล้วกันนะคะมา ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไปไปเพลงอื่นเพลงอื่นขอโทษขอโทษมาซะอกหักเลยพี่แนน
ใครอกหัก
ฮะไม่มี
ผมหรือเปล่า
เฮ้ย มาไหมลูกถ่ายรูปไหมมาเร็วจะไปแล้วนะหล่อนะเนี่ยจองไว้ยูจินดีไหม
โอ้ยพี่
อ้าวน้องกำลังเดิน มาขยับมาข้างหน้าได้นะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปในค่ำคืนนี้
ครับผม
พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
พี่น้องจ๋า
จ๋า
ช่วยหน่อย พี่น้องจ๋า
โอ้น่ารักมาก อดีเอ็มมาแล้วจ้า
บนเวที คือศิลปิน ตอนอยู่บนดินเป็นคนธรรมดา เจอจรัสทั้งเสียงทั้งลีลา
เจอเจอรังทั้งเสียงทั้งลีลา
ดีเอ็มมา
แล้วจ้า
ขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ขยับมาหน่อยเร็วอยู่ในช่วงท้ายแล้วเว้ย
เต้นหน่อย support มาก
สุดยอด สุดยอด
โอ่งจงรักโอ่งจงรักโอ่งจงหลงสามชาลำวงลูกทุ่งอินดี้รวมสมัย
เย่
ยอมเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่องานนี้แฟนคลับ happy ดีเอ็มก็สุขใจ
เสียงดนตรีจังหวะโดนใจ มีจังหวะ
โดนใจ
โยกย้ายกันไปเอาเต้นให้เต็มที่
ช่วยกันแล้วโอ้ เอามาละเว้ย
มาละวะ
มาละเว้ย
มาละวะ
ดีเอ็มมาจ้ารีบมารีบมาเถอะ
หานี่คนโสดอยู่ไหนขอเชิญหน้าเวทีผู้ใดโสดเชิญทางนี้ทางนี้ทางนี้เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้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 อไอไฟไม่ช่วยร้องเลย
โอ้โหท่อนแรกก็ไม่ช่วยเลยไป
ว่าโอ้โอเอ ว่าโอเอโอ น้องรักพี่
น้องรักพี่นะ
พี่รักน้องมากมาย
พี่รักน้องมีตาย ผิดเพลงเปล่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้เลยช่วยร้องหน่อยลูก
คืนนี้
โอเค
เต็มที่นะสาว
ขอบคุณค่ะ
ผมการันตีเรื่องความมันจะพาไปขึ้นสวรรค์
อ่ะได้ค่ะพี่ไปขึ้นสวรรค์
คุณจะลืมความเศร้าและลืมเรื่องราวดีๆสนุกกันให้เต็มที่กับพวกเราดีเอ็มถ้าคุณยังโสดยังไม่มีคู่ให้คุณลองดูที่หน้าเวทีคุณอาจจะเจอสามีที่รักดีไปจนวันตาย
จ้า บนเวทีคือศิลปินตอนอยู่บนดินเป็นคนธรรมดาเจอจะรักทั้งเสียงทั้งลีลา
เจอเจอรักทั้งเสียงทั้งลีลา
ดีเอ็มมาแล้วจ้าขอเสียงหน่อยเร็วบนเวทีคือศิลปินตอนอยู่บนดินเป็นคนธรรมดาเจอจะรักทั้งเสียงทั้งลีลา
เจอเจอรักทั้งเสียงทั้งลีลา
ดีเอ็มมาแล้วจ้า ขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียงหน่อยเร็ว
เขาชวนคุยอ่ะ พี่ก็ลืมเนื้อเลย
ไม่มีสมาธิเลย
ไม่มีสมาธิเลย
จริง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณด้านหลังด้วยนะคะ ขอบคุณ พี่เอด้วยเนอะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็สนุกสนานไม่ได้มาร้องเพลงหรอกมาเม้ามอย
อืม
นะคะอย่าลืมนะคะยังมีพี่ๆอีกหลายวงเลยนะคะก็มาให้กำลังใจพี่ๆกันด้วยวันนี้พวกเราเจนนี่น้องโฟนรวมถึง
ครับผม
ขอ โอเค ได้นะ เพลงช้าไหมล่ะ อะไรนะ คืออะไรนะ สักครู่นะจ๊ะ มาจากโรงเรียนเหรอ สุดยอดมาลูกมา อ๋อ ก็ตกใจว่าขออีกสี่เพลง
ไม่ใช่
อย่าลืมไปซื้อบัตร stream live คอนเสิร์ตใหญ่พวกเราด้วยนะคะซื้อได้ที่เพจน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ไปชมความสนุกแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ครับ
ทั้งค่ายเลยนะคะ
ครับมีศิลปินมากมายนะครับน้องๆที่เคยอยู่ใช่ไหมพี่เจน
ใช่
เป็นเด็กปั้นของพี่เจนทั้งนั้นเลย
ใช่
พี่เจนภูมิใจไหมที่น้องๆได้กลับมารวมตัวกันเนี่ย
ภูมิใจนุ่นมีลูกไปแล้วหนึ่งคน
เอ้ย
ก็เดี๋ยวไว้โอกาสไว้มีโอกาสได้มาใหม่ที่สิงห์บุรีละกันนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่
สุดยอดจริงๆนะครับเป็นนักร้องเสียงเพราะขยันนะครับ
น
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมา
ใช่แล้วค่ะ
โชว์บทเพลงเพราะๆนะและที่สำคัญคุณเจนนี่เนี่ยไลฟ์สดทุกวันเลยนะ
ถูกต้องคุณนี่คะหนึ่งช็อตสุดท้ายนะหนึ่งช็อตสุดท้ายค่ะเราอยากจะเซลฟี่ร่วมกันก่อนก่อนจะจับรางวัลได้ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนคลับชิดขอบเวทีเข้ามาเลยค่ะช่างภาพเชิญด้านบนเวทีนะคะ
แฟนคลับมาข้างหน้าเลยครับ คุณเจนนี่ฮะ เดี๋ยวหันหน้ามาเข้าในด้านนี้โอเคแล้วก็ถ่ายภาพกันนะฮะโอ้โหเป็นผู้หญิงที่เก่ง strong มีวันไหนไม่ไลฟ์สดไม่มีไม่มีเลยจริงๆนะฮะ
ใช่ใช่แล้วนะคะ
ดูทุกวันเอาจริงๆนะเป็นกำลังใจให้กับคุณเจนนี่ด้วยนะครับผมอ่ะตอนนี้
เอาล่ะ
แฟนๆครับมาถ่ายภาพคุณเจนนี่กันหน่อยดีกว่าครับเดินมาด้านหน้าเวทีเลยครับมา
เข้ามาเลยค่ะ
เร็วขอช็อตนี้
เข้ามาเลย
แน่นอนเลยภาพนี้เดี๋ยวจะอยู่ใน อินสตาแกรม Facebook ทุกอย่างของคุณเจนนี่อย่างแน่นอนนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับ ให้นักร้องนะฮะคนนี้ที่มีความขยันอดทนแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นผู้หญิงที่มามอบเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับทุกท่านนะครับ ชูไม้ชูมือเลยครับข้างหลัง้ขอสองนิ้วชูขึ้นมาสุดแขนเล
ใช่แล้วใช่แล ว นั่งด้านหลังยกไม้ยกมือได้นะคะนั่งที่เก้าอี้ยกไม้ยกมือได้เลย
ย เย้ ยกไม้ยกมือครับ เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็สิ่งหนึ่งครับวันนี้ก็มามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับชาวสิงห์บุรี
ใช่แล้วใช่แล้วอ่ะอีกหนึ่งช็อตนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวอย่าเพิ่งไปไหนครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีการจับแจกนะครับรางวัลรวมไปถึงการแจก power bank อีกสิบรางวัลครับ
ถูกต้องอยากจะบอกแบบนี้ทองนะทองนะ
ว่า อ่ะ
จะต้องอยู่ในงานเท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้น
อ่ะโอเค
นะคะวันนี้ทองจะต้องอยู่นะคะ power bank ก่อนนะคะแต่ว่าวันนี้สุดท้ายท้ายสุดคือรางวัลใหญ่คือทอง
ใช่ จ้ะ
นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ
ขอ power bank หน่อยครับทีมงานฮะ power bank อยู่ไหนฮะโชว์ power bank ก่อนใครอยากได้ power bank ครับสิบรางวัลรอบนี้เราแจกเลยครับ